สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคน วันนี้สักแค่สิเมื่อสุกมาพี่น้องขี้เพื่อจักเมื่อเนาะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวบางน้ำหวยก็เลยพี่น้องน้ำหวยกำลังหมากหรือบอก คุณเนาะแท้ผมก็สิเป็นข้าวปลูกบักทั่วปลูกหญ้าปลูกอีหยังมัน เขากำลังเห็ดหัว พูนสวนหัวสะแขกกับแท้ผม ใส่พญาเพื่อนั่นได้พญา มาพี่น้องมาพี่น้อง นี่ว่าเหือล่ะ เออ โอ้กระตังละสูงขนาดเลยกระตังละ
ยังสอดสองสูงเหรอ
อ่า อ่ามันนั่งลงไปมันคือนั่งเผินนี่เนาะ มันต่ำเลย อืม ทำหวยพี่น้อง อืมบ่อยากสัตว์ปะเนี่ย
มาไว้แล้วคนใหญ่เนาะ
นี่โอ้มันบล็อกแน่แหละเนาะ ถามมันมาอีกเมื่อแรกนี่โอ้คืนนี้แล้วเนี่ย
ตัวนี้เหือกอะเหือกไป
คนบางผู้ก็เป็นสวนกันเลยพี่น้อง
เหือกไปโซ่
ขาเหือเพิ่นแต่นี่ไปหอดสุกมากอะ ผู้ละสองพันกีบพี่น้อง
เสียงก็จะออก
สวงท้ายขาวเมาเนาะคนเต็มเหือเต็มเหือเนาะ เหือได้ก็เต็มขี่เหือจักนี่นะพี่น้อง ขายปูขายปลาขายขาวเมา ขี่เหือไป น่า
สองอยู่แล้วเพื่อ
เออ ต่อไปเมื่อสุกมาน้ำกันพี่น้องสักแค่กับสิพาเบิงว่าตลาดสุกมาสิเงียบขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเงียบขนาดไหนวะสันเป็นภาษาไทยพอ เอาเหือตัวนี้พัดจมนะ เหือหาง
อะไรถอดกระโปรงได้นี่
มันก็สิเงียบขนาดพี่น้องอืม ข้าวปลูกบ่มาข้าวโพดจะมาพีเห็นเนาะ
วานวานใส่หลายเลย
นี่เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณข้าวว่าตลาดสุกมาก็เงียบแน่แหละ
ตอนตลาดเปิดเลยนะ
มื้อนี้ เปิดแล้วบ่ตลาด โอ้คนในตลาดเปิดเนาะจักแม่นจักบ่ล่ะไปหลุดน้ำกันเลยพี่น้องสักแค่กะซีอัดเป็นบางส่วนของตอนเนาะ สักแค่กะสิไปซื้อนมให้น้องกงน้ำนั่นแหละซื้อนมซื้อ อ่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสักแค่ซื้อหยังแหน่แล้วก็ช่วงนี้อากาศหนาวพี่น้องน้องกงเพิ่นก็บ่มีเสื้อแขนยาวปานใดแบบเสื้อเป็นสูทหั้นนะเป็นสูทแบบ มีสองขายาวสองโตเท่านั้นเนาะสักแค่ก็ใส่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพิ่นก็เหี่ยวดู แล้วเพิ่นก็บ่มีสูทสักแค่ก็เลยไปซื้อสูทแล้วก็หมวกเพิ่นก็บ่มีพี่น้องหมวกบอมเพิ่นมีอยู่ตั้งแต่ข้าวยังน้อยมันก็คับหมดแล้วนะ ก็เลยสิไปซื้อบอมเพิ่นตัดหัวโล้นเนี่ยในแห้งอากาศมันเย็นนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เย็นหัวเพิ่นลูบแต่หัว ลูบแต่หัวโล้น นี่เมื่อกระบะถุงเฮ้ย <laughs> อากาศมันก็เย็นนะให้มันเป็นน้องเย็นเย็นนั่นนี่หนาว แล้วก็ฝ่าออกหน้าไปเกี่ยวขาวหั่นแหละ ก็เมื่อตลาดแต่เช้าเนี่ย ว่าสิซื้อน้ำนมกุ้งซองกองแล้วก็ซื้อยาเพื่อน้ำเพื่อก็ อืม อากาศหนาวเสร็จเพื่อก็เป็นหวัดอยู่พี่น้องแล้วก็ ยาแบบหัวเพิ่นออกหนามตัดผมไปคือจังไข่แน่แต่ก่อนท่านตัดผมหันเปียกตลอดได้พี่น้อง อีหยังมากล่อง กล่องบ่ซัดบ่อีหยัง โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งตอนฮอดสุขุมากันเลยนะพี่น้องเนาะปูแคมแคมหนามให้บ่ให้แต่คันเบ็ดเต็มอยู่พี่น้องเข้าใส่ มาจากทางเลยพี่น้อง เนาะ ไปพี่น้องย่าง ย่างไปตลาดบัดนี้อัดปากนะเด้อย่างไปตลาดเมืองสุขุมาเลยพี่น้อง
โอ้ย เอาผ่านทำไมคิด
บ่แม่นเอาผาน้ำใหม่ปิดคือสะพอนว่าวะ สะพอนกับเพิ่นบอกคือคักเนาะ อย่าลืมทุกคนอย่าลืมเอาผาน้ำใหม่ ปิดปากเด้อเนาะสะพอนว่าเนาะ สะแขกอะ สิไปหับของนำพี่น้องสิไปหับของนำเพราะว่าเอื้อยเพิ่นฝากของมาให้เนาะ ก็ขอขอบคุณเอื้อยได้หลายคือเก่าเนาะเอื้อยเพิ่นก็ฝากมาให้กินสองสามเทื่อแหละพี่น้อง สะแขกก็สิไปเอาก็บ่เคยมาเอาก็บ่ถึงจักเทื่อพี่น้องสะแขกก็สิพาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าอาหารที่สะแขกไปเอาเนาะ มันเป็นคนส่งแบบใดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปนำกันเลยพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยตลาดนี่มาพี่น้องคนนอนตลาดเนาะ ก็ค่อนข้างแบบเงียบแน่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนหอดตลาดกันเลยเนาะ ถือว่าคึกคักอยู่เด้พี่น้อง เนาะ
การปรับไหมนี่ก็แปดแสนสี่แปดสามแสน
นี่
แต่ว่า ทางข้าพเจ้าก็บ่ได้
เขาจะขายปกติเลยเนาะ แต่ว่ามาขายอยู่นอกเนี่ยเออ
การภาคปฏิบัติ
ปกติแถวนี้เขาจะสิขายเครื่องขายของเต็มอยู่เนาะ เพราะว่าเขาออกจากนี้ผู้ลางคนก็ไปขายอยู่ อ่าเฮือนไผเฮือนมันหรือว่าอยู่หน้าตลาดเนาะผลเนาะเต็มอยู่หน้าตลาด ในตลาดเองเงียบพี่น้องให้เนาะ ปกติเขาจะขายขับปุ่นแท่นี่ เงียบเลย แต่ก็สิมีร้านเสื้อผ้าบ้างอะไรสแขกก็มาเสือเสือน่วมให้น้องกุ้งก็พี่น้องอากาศหนาวนะแล้วว่ามีเสือใส่เนาะ เสือขนยาวเอ้ยนี่ใส่ไหนนะคะเนาะ เอ๊ะน่ารักหนุ่มดีเลยเนาะ พอดีเลยนี่ สุดท้ายเลยนี่
นะวันนี้ชุดนั้นจะหาเลย
ถ้าหาผมว่านี่ถ้าพันก็บ่ได้บ่
เอามาให้ก็ได้จะปีนี้ก็ได้แต่ใช้ก็หาพันจังมีกำไร
ไปพี่น้องตามมาทุ่งไปเลยเพิ่นเคยไปรับของใช่ อ๋อเออแมนแล้วค่ะ ไปไป ฮะ โอ้ไปเอาของฝากข้าวนึงนี่อยู่นี่นี่ยังมาผมกัน โอ้เด็กขับปุ่นพี่น้องว่าแต่สิบเจอขับปุ่นนะ โอ้เต้ไปน้ำกัน ยังเมื่อผมกัน คิดว่าจ้าก่อ เออเออ เออเออ กลับมากันติ ขายอาหารไทยอาหารมัน อ๋อหันว่าปลายปลายสีแดงหันว่าเฮ้ย หันว่า
อ่านต้นก็โตโควิดมา
แม่พี่
แม่นจ้ะ ช่วงนี้สิ
เจ็บหนัก
ใช่ใช่สิหอดแล้วบ่ อ๋อ ไก่สิหอดแล้วเด้อสักแขกก็บ่เคยมาเอามีแต่เพิ่นมาเอา เบิ่งรถเบิ่งรถ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่น เฮ้ย อ๋อ รถจักรเลยมาบ่ได้เฮงยางใส่ซ้ำ อ๋อนี่ โอ้เล่าหลายๆสดว่ะ <laughs> อันเดียวพ่อใหญ่น่ะได้หลายๆสดนะ พ่อใหญ่ที่ว่าเอื้อยส่งมาให้เบิ่งนั่นหลายสดนะ สักแค่ก็สิขามาหับเอาของนะพี่น้อง เครื่อง เครื่องซื้อแค่อะสักแค่บรรลาด เลย โอ้ของฝากร้ายขนาดพี่น้องเบิ่งเต็มเลย ไปหับนางว่านนี่หมดบ่เนี่ย
แม่นแม่นแม่น
โอ้ อันนี้กงใหญ่ขนาดเนาะ
อืม
เออเธอนบนบเพื่อนนะ
โอ้ฝากนมมา
อืม
พอติเถอะ
อันไหนกล้องมาเบิ่งมันแค่มันละ
ทำสีได้แบบได้เขาแค่เห็นอยู่นะอันนี้โอ้ยก็ไปหาดอกไอ้อีอ่ำมันหาเอามามาของมาเว้ย
หาอยู่ รถตาได้เบื่อนะรับแค่มันหลานว่าเห็น
ว่านนี่ว่าสิมาเหรอหอดประมาณหาโมงบ่
แม่นแม่น
อืม หาแล้วก็ขายหลายอย่าง อันนี้เขาจะก็มาหับของคือกันนะพี่นะ โอเคแล้วยังหากล่องอยู่ <laughs> อ่าอ่อนมา
ไหน
นี่นี่พี่น้อง ได้เลยเจอกล่องเสาแค่เลยนะจ๊ะเนาะ นี่เสาแค่บรรลาด
ทวีเพิ่น
ตอนนี้ก็มารับกองเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องสักแค่มาครั้งแรกเลยแต่ปกติก็มีแต่บาทุงมานี่เนาะ นี่สักแค่โอบกองเพราะว่าบาทุงมันถือกระตา กระตานมนักๆพี่น้อง อ่ามาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านกันเลยเนาะว่ามีหยังแหน่สักแค่ก็ตื่นเต้นอยู่คือกันพี่น้องสักแค่ก็ซื้อของหมดหลายเลยคือกัน เดี๋ยวเขาจะฝากซื้อกระปุ่นไปซื้อกระปุ่นก่อนว่าโลเท่าใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะขนมจีนอยู่บ้านสักแค่ฟังลาวโลเท่าใดพี่น้องไปเบิ่งกันเลย โลหาพันเออ
เอออาจจะโต
ฮัลโหลหนึ่ง
เอาหลายๆจ้าสองโลก็อยากแหละแต่ว่า
<laughs> บอกคือสิเอาหลายบ่ เพราะเขาฝากซื้อไง กระปุ่นโลหนึ่งหาพันนะพี่น้องเนาะ
เอาว่ากล้วยฮะ
ฟังละเอา
มันมันเหย่มันเหย่ลงอามาเห็นมาหันแต่เก็
อืม
ยกเขาเขา
พ่อลง อืมกล้วยเอ้า
เขาเจ้าวัน
คือบ่ไฟอยาก
เออกล้วยนี่กล้วยที่
จะผ่าน
โลโอ้มองว่าโล
โล
แล้วเคยขายกระปุ่นหลายบ่
เจ็ดพันเออหกพัน
เจ็ดห้าหก
ตัวตัวได้หา
หน่อยชุดไงชุดเจ็ดพัน
ตัวนี้บ่
นี่เจ็ดที่จะไง
โอ้มันโซกแห้งวะเหรอ
สองกัน
ดีเนาะ
อ่ะไปเอาไปพ่อข้าใส่กระตาพอดีแหละหมดเหรอ
กับว่ามันฝาด
เออ
นั่นก็ได้
มันจะหวานดีหอม
ขอละมากกินกล้วยอันนั้นค่ะ
เดี๋ยวจะกล้วยจะนี่ออกนะ
กล้วยแขกวะค่ะเอากล้วยอันนี้ห้านะ
แล้วนี่มันไม่เยอะปักซอครับ
ถ้าปิดด่านปิดเมืองถ้าลงบ่ได้มากเลย
เอาเงินมาหน่อยสิ
เออ
กูอยากติดโควิดน้ำบานเฮา
มาขายอยู่หนองมดแล้วเนาะวันนี้เนาะ นี่
ตลาดก็เปิดอะไร
เออ
อ๋อ
ว้าว
ฮะ
เปลี่ยนหน่อยปะ
ยังไงอ่ะ
ร้านอยู่
ย่านสมไว้เอ่ย
ที่มา มีแบบนี้ก็จะต้องแบบหน่อยแล้วแบบนี้
ตอนนั้นเขาซื้อไปส้มสม
ร้าน
เคยแบบยายต้องสีมันค่ะ เขาเคยซื้อไปแล้วซ้อมสมจนเค็ดเขียว
มองมันมาไหมถ้ามีมันอยากสมอยู่มาถึงแป้งไปมันกับร้านอีกมา
เอาว่าว่าของในกล่องก็ไม่อยู่
เอาที่อยู่ซอยนี่สิ
บ้าน
มาเนี่ยหาเป็ด
โลเท่าไหร่
สิบเจ็ด
โอ้ พอได้ชิมหาให้เก่าได้เลยแพงนะ
สิบหาปนกันที่กำลังใหญ่เอาลำใหญ่ปะ
โอ้ ไม่ได้เอาเออค่ะ
ไปไป
นี่ตลาดก็เริ่มคึกคักเนี่ยแหละพี่น้องเพราะว่าเขาเปิดแล้วเนาะ โอเคได้ไปเบิ่งอยู่บ้านกันเลยนะสักแค่กับซีแกะกล่องแล้วก็ รีวิวให้เบิ่งว่าสักแค่ซื้อแหมยังแนวเมดหลายปานไหนนะพี่น้องเนาะ ซื้อเครื่องน้ำกุ้งน้ำถุงมือถุงตีนเนาะเพราะว่าอากาศเย็น หมวกบอมแล้วบ่ได้สำเฮยเอ้ย นี่พี่น้อง ตอนนี้มากะเห็นแต่เหือพี่น้องเห็นว่าแต่บ่มีเจ้าของเนาะตอนนี้เพิ่นพอดีพ่อใหญ่นั่นเราปลูกสวนเนี่ยแล้วก็อุตส่าห์สิไปส่งนะพี่น้อง แล้วกำลังเข็นเหือมาแล้ว แล้วก็สิไปส่องพูนเนาะพี่น้องขี่ไปได้ผมก็บ้านของสะแคแหละมันละ สะแคมาหาอากอง แล้วมาซื้อของออกหน้าเลย อ้าวเหือมาแล้วพี่น้องเหือมาแล้ว ตอนนี้พากันนั่งกระซอกกระแสอยู่ <laughs> เด็กของซื้อ นมสองกล่อง นี่เนาะ แล้วก็สองบะทุ่ง
อ๋อของเดียว
สองน้องกุ้งเกลือน้องกุ้ง มะพริกยา เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเพื่อนกันต่อ มดลายนี่เด้มดแสนป่ายสองแสน ป้าเฮือมาเลย
ไป
ก็เหรอ สวัสดี อุ้ยเย็นนะค่ะกุ้ง สิขืนกล้องมาได้สบายดีลุงป่าสบายดีวันนี้เออก็ขอบคุณนะ อ้าวขอบคุณป่าที่ลูกขอบคุณป่าหลายๆเด้อที่ฝากของกินมาให้กินเนี่ยโอ้ยอารมณ์บดี แม่ไม่สุกมาเฮิงนะอารมณ์บดีเด้อพี่น้องอาจจะแค่กับสิมาแกะกองว่ามีหยังนะเถอะเนาะ อยากเขินด้วย ซองก็ไปน้องสิเขินเอ้ย เขินเว้ยน้องแม่สิแกะกองมาที่ลูก ลองมากันที่ลูกโบ้ย ขุน มาขุน <laughs> เบิ้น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  เลยจืนเซินมันเป็นหลอดเด่นหรอ มันตีแม่สิแกะกองนี่ โว้ป้าก่อนนี่แม่เพิ่นว่าให้แกะนี่แม่จะบอกว่าแม่ เออ จะบอกก็ไหนเพิ่นเบิ่นอยู่ไหน แล้วค่อยสองบ่ได้ใส่นี่ ได้ช่อง หมูเต็มเลย อ่ะลองกันนะลองนะลองกันนะแม่แกะกองนะลองเนาะ ลองกันนะข้างนอกนะ กะคอนหกคอนหก บางเด้อพี่น้องว่ามีหยังเนาะ ตะแขกอะ ตะแค่หูเนี่ยนี่มีโอวัลตินกับมาม่านะเพราะว่าเอื่อยเราถามมาตะแค่อยากกินอีหยังเนาะอยาก ได้อีหยังหะนะอยากกินอีหยังเนาะแบบตะแค่อยากหะนะตะแค่ก็เลยอยากกินมาม่าพี่น้อง ตะแค่ก็เลยบอกเอื่อยเนาะเอื่อยก็ฝากมาแต่คือเอื่อยก็ถามแต่ตะแค่ก็ว่าแล้วแต่เอื่อยเอาหยังก็เอาเนาะแต่ตะแค่ก็เกรงใจเอื่อยแน่แหละเพราะว่าเราฝากมาให้กินหลายเทื่อล่ะพี่น้อง จ้ะ แล้วก็ต้องก้อยแก้ซอยแม่ก็ได้แม่เก่ง นะ อืม ตะแคบบ่ต้องใส่มีดใส่ผ้านะ เพราะว่าใส่มือตะแคบอะ ให้กลัว เป็น อืม เหนียวบ่ให้ดินดอกเหนียวมั้ง ว้าว ว้าวอาให้น้องกงถือไว้ไม่ยั้งเหรอวะเนี่ย ว้าว โอ้ยดอกซะละคะผมเคยกินเคย กินหู ว้าวแต่หลกไม่ยั้งแน่หลกไม่ยั้ง ไม่ได้ มีขนม ว้าวสองถุงเนี่ย นี่สามถุงพี่น้อง เด้ขนมกุ้งลูกนี่ นี่ไอ้บ้ามากินนะนี่ขนมกุ้งนี่ นั่น ผู้ใดเอ่ยมากินแม่ พอจะก็มัก เออโอ้หลายถุงพอดีเอาไว้แม่ใส่บาตรนำ แม่เพิ่นนอนบาตรใส่บาตรทาง โอ้อีพ่อจะมากินนะขนมจังซี่นี่ นี่ขนมผูกซาเตโนเสาร์ลูก แต่บ่ฮู้บ่จักสิอ่านว่า
มองที่ใต้มันนี่แม่มองมอง
เฮ้ย อันนี้ป้าไว้ก่อนอันนี้ นี่สูตรน้ำกุ้งแล้วเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้อง ขนม เออแล้วก็แหย่ใส่ถุงจังซี่เนาะ หรือว่าเรามีเขียนชื่อบ่เนาะ มีฟันโอนางกุ้งก็มากินฟันโอ ไอ้ว่าก็มากินฟันโอคือกัน นี่ขนมมันใหญ่มาก ถ้าแค่อ่ะบ่ทุ่งก็มากินกับขาวเลยพี่น้องโอ้ขอบคุณเอื่อยเด้อเอื่อยขอบคุณหลายๆอืม นะยังแม่นอยู่อีกสองอีหยังนี่ อ๋อสองของติดหัวน้องกุ้งเวลาขายคืนปึ๊บ <laughs> ของติดหัวน้องกุ้งเอื่อยสูงมาหายขอบคุณป่าเลยเต้ ขอบคุณป่าแล้วโทษก่อนโทษก่อน
ขอบคุณป้าเอ้ยขอบคุณขอบคุณลูก ขอบคุณป้าเอ้ยนะ
เดี๋ยวไม่จะสิหายอีกแล้ว วางว่างนี่ อาล่างออกก่อนนะ อาล่างออกก่อนว้าว มามา โอ้เอื่อยฝากมาหลายเนาะ ขอบคุณเอื่อยหลายเด้อมีเอาวันตินที่ตะแค่จังเนาะ ได้แล้วพี่น้อง
ใช่เครื่อง
ได้เครื่องอีกเดี๋ยวบางคืนหนังสุดเนาะโอ้ขนาดเอื่อยฝากมาให้หลาย ถ้าบางสุดหนังสุดกันเลยอ่าแม่เก็บไปไหนก็ต้องก็ได้นะ เพราะว่ามันมันแข็งแล้วพี่น้อง อัดหมองสารนะโอ้ดีใจ ดีใจบางสุดหนังกลุ่มกันเด้อพี่น้อง อันนี้เราก็สั่งเขาเลยเนี่ย ว้าวสุดหนังกลุ่ม บ่สักแค่ไปซื้อถุงเท้าว่าโหว่าเอื่อยซื้อมาให้นี่ ถุงเท้าสองอันคือกันเลย นี่ถุงเท้าหอนอากาศหนาวเหรอ
บอก
น้องปุงไม่ย่างกับผมเสียดายป่าผางมาหายบ่มีผมเก่า
ร้านของ
ผมมีผมเก่าเลยเออเนี่ยก็แม่นมั้งมั้งแม่สิบังสุดลองใส่หายได้อยู่บ่นี่เนาะ พยายามสำหรับคนปีหนึ่งถึงเนาะ น้องว่าบางสุดบางกลุ่มกันกันเป็น เป็นเอื่อยซองมาตัวนี้แหละสักแค่มาเออคิดว่ามันมีหมวกเนาะบ่แม่นเนาะ นี่ขายแล้ว
ถ้าถ้าเริ่มของละ
เด้เสืออีกกง
เพราะหัวแพ้ยานาจะพอ
เออ
ว่าจะว่าใส่ได้อยู่ไหนมั้งยืนนะคะกงยืนนะคะกง
ได้ได้นะ เออ
เอ๊ะป่าเห็นว่าคืออยู่ว่านี่
อืม
คืออยู่ว่านี่ คือเนาะพอดีพอดีเนาะ
เอามาเอาความ
เอ๊ะ ป่าซื้อมาหายงามอีดีเออมันติดกัน
เนี่ยมาต่อยจะน้องต้องหง
มันเสือเราเลยเนาะ
พอเสื้อถุงถามมาอีกได้ไหมโมโห บางสูตรที่สองกันเลย
อ๋อ
สูตรที่สอง
บัง
อ่า
ลองก่อนลองก่อนแต่ใส่ก็คือได้หัวหลานนะ
คนไทย
มีบอพร้อมผอมเอาหนังกล่องใส่ไปก่อน
แค่หัวละ
บอพร้อมหัวหลาน
โอ้คักคัก
บอพร้อมหัวหลานเอ
โอ้ โลขนาด
อ
นี่ตอนนี้ก็เลือกเสือเออตอนนี้โอ้ตอนนี้พอดีเพื่อนเสือ
เอ๊ะสุดนี่ งามเนาะมามามาลองใส่แม่ใส่สุดนี่หางามมีนี่มีแต่ละสุดมีแต่งาม อื
จักเสือ
ม เฮ้ย คือว่าเอ๊ะโอ้ยเนาะ
โอ้
คันมีพร้อมในแห้งงามเลยพี่น้องเลยนี่ได้สาวหัวหลอนอ่าเยี่ยมเยี่ยมลบเยี่ยมเพิ่มเพิ่มบังพอ
เออ
เอ๊ะขอบคุณป่าขอบคุณหลายๆเด้
เออจุ๊บเจงจุ๊บเจง
อเด้อได้สุดงามขนาดเพิ่น
อ่ะจุ๊บเจง
งามงามเอาเถอะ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 เอาก่อนหน่อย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 
อ่ะป่าพอได้ป่าบ้านเลยมั้งพอนะ พอได้เหรอจุ๊บเจงอะไรเด้อ
หน่อย เออตำตำเปี้ยนะตำเปี้ยนะเอ้ยใส่หายตบมือนะ โอ้ยอารมณ์บ่ดีอ้าวบ่อ้าวบ่อ้าวบ่เฮ็ดกับบ่เฮ็ด
โอ้ โอ้โอ้โอ้หนักหยองอ่ะ
คือคือ
อืม
สุดตอนนี้นี่พอดีมันอยากใหญ่เนาะ
สตในบ่ได้ไปนาเออใหญ่ล่ะ
แต่ยางไหนพอดีพอดีงามเลยนี่ นั่งเบิ่งอีกก่อนแล้วว่าสีสุด เบิ่งอีกก่อน
อืมตอนนี้ก็ให้กันอ่ะเออไปเลย
บ่อทั้งหลัง
เออ
บ่อทั้งหลังเลยนี่นะ
เออ
ใส่จังสี่ เออแต่บ่ได้ให้ใส่บ่ใส่คู่สดดอกแบบนั้นจังซี่ใส่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องกงเดี๋ยวเพิ่นงอแงอะไรหั่นใส่สุดเดี๋ยวเพิ่นบ่มัก
เออเออทำในปีนาพน
เออนี่นี่พอดีงามบ่ทั้งหลังอีกนี่
เป็นงาม มีแต่งามๆนะ
อืมมั้ง
ปีนาเพิ่น
อายุก่อนสิลองใส่ตัวนี้ให้เอ้ย
ตึงออกเลย
เห็นว่าพี่น้องนี่งามงามใส่สุดนี่งามอีดีเนาะ กาดีใจขอบคุณเอ๋ยเด้อเอ๋ยบ่มีคำว่าหยังไม่นอมีแต่คำขอบคุณเนี่ยคือขนาดพุ่นน่ะแต่น้องกุ้งนี่เพิ่นบ่มักน้ำงามนะน้องกุ้งนี่จะเพิ่นเป็นหยังเพิ่นเพิ่นง่ายเนาะบ่โหงามสำนั้นนี่โอ้ยฝนตกแหละ
เราท่านใหญ่เลย
โอเคพี่น้อง อ่า คือยังอีกชุดหนึง ใส่เลยยังอีกชุดหนึง ชุดหนึงที่ใส่นะก็สิไปแบ่งเอื่อยสู้เอื่อยกินน้ำเนาะเอื่อยเพิ่นก็อยู่หน้าแล้วก็แบ่งให้น้องว่าแล้วก็ให้น้องนวล เนาะ สักแขกก็สิออกหน้าแล้วบัดนี้ก็ขอบคุณขอมอกขอบใจเอื่อยหลายๆเด้อเอื่อยที่ส่งขนมมาให้กินสองเทื่อสามสามเทื่อเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบคุณเอื่อยอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องน้องเนาะโอ้ยตื่นเต้นดีใจพุ่นนะน้องกุ้งถือขนม ก็สำหรับคลิปนี้สักแค่ก็สิขอจบคลิปพี่น้องถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจสักแค่นั้นเนาะที่บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวแครปากเชเฮาก็สบายดีสวัสดีพี่น้องไปเลยจ้าบ๊ายบาย